สวัสดีครับวันนี้พามาดูโรงงานปักเสื้อของร้านเรานะครับสำหรับวันนี้เป็นการปักโลโก้ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับโดยลูกค้าจากจังหวัดมุกดาหารได้สั่งเสื้อพร้อมปักโลโก้กับเรานะครับโดยปักที่หน้าอกด้านซ้ายและลูกค้าเลือกเป็นเสื้อโปโลพิมพ์ลายศูนย์สามนะครับพร้อมปักโลโก้การท่องเที่ยวและกีฬานะครับสำหรับงานนี้ลูกค้าต้องการใช้แบบเร่งด่วนนะครับลูกค้าสั่งกับเราเราก็รับทำให้นะครับทางร้านรับงานสั่งตัดเสื้อพร้อมปักสกรีนโลโก้และมีบริการออกแบบโลโก้และออกแบบเสื้อให้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจอยากปักหรือสกรีนเสื้อหรือทำเสื้อเป็นของบริษัทของร้านเสื้อพนักงานหรือปักโลโก้ของบริษัทก็สามารถสั่งกับเราได้นะครับทางร้านรับรองราคาไม่แพงนะครับสินค้าของทางร้านเราจะเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมและการปักสกรีนก็โดยช่างฝีมือชำนาญการมีประสบการณ์มากกว่าสิบปีนะครับนี่นะครับร้านเราก็รับทั้งปักทั้งสกรีนนะครับรับรองราคาไม่แพงแน่นอนสามารถติดต่อมาได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี หรือว่าทางช่องทางข้อความทักแชทมาก็ได้ทางร้านยินดีให้บริการนะครับเนี่ยโลโก้สวยๆนะครับโลโก้ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับขอบคุณมากครับ